ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาช๊อปปิ้งเนาะค่ะไปเบิ่งกันเนาะค่ะมื้อนี้ว่าเฮาสิไปไสแหน่เนาะค่ะได้หยังแหน่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมาไปชมนำกันจ้า ค่ะเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งดอกไม้เนาะค่ะว่าสิ ซื้อไปปลูกสิซื้อบ่น้อซื้อดีบ่ซั้นเดะค่ะมาเลาะเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งแล้วก็ รู้สึกว่าเจ้าของสิมีเบิดแล้วเนาะเลยบ่เอาจ้ะ คุณผู้ชายเพิ่นก็สิมาซื้ออาหารนกเพิ่นจ้า ไปยามใดก็ขาดบ่ได้ก็คืออาหารนกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ซื้อตลอดจ้ะ เลาะไปก็ นี่ล่ะหม้องไปก่อนหมู่เลยอาหารนกอันนี้เป็นขนมหวานเด้อจ้ะ ขนมหวานของ เด็กน้อยของผู้ใหญ่มีเบิดล่ะค่ะ ให้เลือกเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
Fill up the gaps, yeah. <laughs> Go crazy with just one thing.
นี่ก็ออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะสิไปเอ่อ เลาะเบิ่งอีกโซนหนึ่งของที่ไปช๊อปปิ้งกันเนาะค่ะคนละโซนกันเนาะเมื่อกี้ออกมาจากช็อปที่ ขาย ต้นไม้ขายขนมแล้วเนาะค่ะนี่ก็สิออกมาอีกโซนหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องว่าเราสิไปเจออิหยังแหน่เนาะค่ะ ไปกันค่ะพี่น้อง เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจั่งใดก็ได้ ช่วงนี้มัน บ่ค่อยมีเอ่อโอกาสได้ออกข้างนอกจ้ะพี่น้อง อยู่แต่บ้านจ้ะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสออกมาเนาะ หาเลาะเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องจ้ะไปกันเลยจ้า ช่วงนี้ก็เป็นเครื่องประดับเนาะค่ะเพิ่นมีช่วงนี้ลดราคาค่ะป้ายที่ป้ายเห็นสี เหลืองๆแดงๆน่ะป้ายเซลกันทั้งนั้นเลยจ้ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเลือกเอาจ้ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เซลหลายหลายของเซลหลายค่ะ สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือเซลกันหมดเลยค่ะ มาเบิ่งของเซลกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาให้ชมจ้ะมื้อนี้บ่ได้ซื้อค่ะถ่ายมาชมซื่อๆ You want it?
I've got one anyway.
Yeah, you can have another one, then yeah.
Look, that goldy one there, nice, isn't it?
Yeah, you have one dollar. I get you that one if you want it.
Three hundred and thirty.
Yeah, I get you that one if you want it.
No, thank you.
I get you that one easy.
Six.
ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นสกูตเตอร์เนาะค่ะ เป็น เอ่อ สำหรับคนบ้านนี้เพิ่นสิมีพวกผู้เฒ่า พวกที่เพิ่นย่างบ่ไหวอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นสิซื้อรถพวกนี้ไปเนาะค่ะ Electric Scooter เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่คนพิการนั่นล่ะค่ะ เว้าง่ายง่าย อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าเข้าไปซื้อร้านนี้ได้เสื้อมาสองตัวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิออกไปเบิ่งอาหารทะเลค่ะ อาหารทะเลอยู่นี่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวสิออกไปนั่นล่ะค่ะ จ้ะ จ้ะ ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อาหารทะเลเนาะค่ะ มีก้ามปู มีปลา มีหยัง
Yeah. Yeah, should do. Hello. Morning, mate. You all right? One kilo, ten pound, yeah?
หอยหอย
Thank you, darling. Uh, five pound change. Perfect. Bag, yeah? No problem.
Can I have two of the
Two squid. No problem. There you go. No probs. So two squid, darling, yeah?
Yes, please. You don't have any cod roll on?
No, I really wanted some, yeah, but I couldn't get any.
No, why not? ค่ะซื้อของเสร็จแล้วก็สิออกมารอรถเมล์เนาะค่ะมื้อนี้พากันนั่งรถเมล์มาเนาะค่ะเนาะ เลยออกมาจากช๊อปปิ้งเราก็สิพากันเมือบ้านแต่ว่ารอรถเมล์เนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้องขึ้นมาเทิงรถเมล์แล้วเนาะค่ะเนาะ รถเมล์คันนี้เป็นผู้หญิงขับเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ก็ขึ้นมาแล้วก็นั่งอยู่สองตายายเนี่ยค่ะปานรถเมล์ส่วนตัวเด้อค่ะ จากที่ขึ้นจนว่าถึงที่ลงจ้ะถึงที่หมายเลยค่ะ มีสองคนตายายนั่งมา บ่ปานว่ารถเมล์ส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะแม่นโชคดีหลาย <laughs> ค่ะมาฮอดบ้านแล้วก็ล้างปลาหมึกเรียบร้อยเนาะจ้ะ ได้ ปลาหมึกมาสองตัวแล้วก็ได้เอ่อ หอยจ้ะ ได้หอยมาหนึ่งกิโลจ้าแล้วก็ได้ขาปูมาหนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะหอยนั่น กิโลละหกปอนด์ขาปูกิโลละแปดปอนด์ได้มา สี่ขานี่หนึ่งกิโลพอดีจ้ะพี่น้อง มันอั่น ขาใหญ่เติบอยู่ สี่ขาได้หนึ่งกิโลพอดีนึ่งแล้วเรียบร้อยจ้า ว่าสิกินนี่ล่ะค่ะต่อไปนี้ก็สิมาฮอดแล้วสุกแล้วก็สิ หากินมื้อนี้ก็สิ ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปตรงนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่ก็ มาติดตามรับชมให้กันด้วยดีตลอดมา ไผเข้ามาชมคลิปก็ขอให้ทุกท่านเด้อค่ะโชคดีมีชัย เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ
I can control.